พูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมงานนี้หนะครับ เปิดแคมเปญใหม่ของเจ้าสัวเป็นไงบ้างวันนี้
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากๆนะครับผมขอบคุณทางเอ่อครอบครัวเจ้าสัวมากๆนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับให้มาร่วมงานอีเวนต์ดีๆอย่างมูหมูมูหมูหมูนะครับหมูกรอบของเจ้าสัวนะครับผมหมูแท่งกรอบของเจ้าสัวนะครับก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับก็ดีใจที่วันนี้มีคนมาร่วมงานกันเยอะมากๆเลยครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบอีเวนต์นี้แล้วก็ฝากพวกเรา PROXIE ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยครับ
แฟนๆมาเยอะเหมือนเดิม แฟนๆมาเยอะเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เป็นไงบ้างแฟนๆมาให้กำลังใจอ่า
รู้สึกไงบ้างครับ
อ่ะ
ช่วยกันพูดก็ได้ลูก
ได้ครับรู้สึกดีใจทุกๆรอบครับที่เวลาเราเอ่อมาออกงานแล้วก็มีคนมาให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้ครับก็หวังว่าจะได้รับพลังงานได้รับความสุขดีๆกลับบ้านไป
อ่ะแฟนมาเยอะ
แล้วก็ไปกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ความรู้สึกที่มาร่วมงานวันนี้ก็ได้ครับ
ครับก็รู้สึกเอ่อยินดีและเป็นเกียรติมากๆครับที่ที่ได้ร่วมงาน ของมูหมูมูหมูครับ ก็
หิวไหมหิวหิวหิว
หิวมากเลยครับคอนเซปต์น่ารักมากๆครับหมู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 ครับผมก็เดี๋ยว หา
เดี๋ยวคิด
กิน วันวันที่แบบ
เดี๋ยวพี่เขาให้เราก่อนครับ
อยากไปแบบอะไรครับ
เดี๋ยวได้กินแน่นอนได้กินแน่นอน
เออลองชิมลองชิม
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะมันเป็นคอนเซ็ปต์มูเนาะแต่ละคนแบบสายมูไหมเราแบบไหว้พระอะไรยังไง
ครับ โอ้ถ้าสายมูต้องด้านขวามือนี่เลยครับนี่
อ้าวเหรอใคร
อะยังไง
สายมู
เอ่ย
เอ่อกุลจริงๆกุลมูแบบกลางๆนะครับแบบว่าคือกุลเป็นคนที่ถ้าเดินผ่านอะไรที่เกี่ยวกับแบบพระพุทธรูปอะไรก็ตามที่แบบว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยครับคุณจะไหว้แล้วก็ขอตลอดอะไรเงี้ยบางทีคุณก็บางทีก็ลืมว่าจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีที่บ้านคุณมีแบบว่ามีพระอยู่อย่างเงี้ยครับก็คือแบบแม่บอกให้แบบคุณแบบบูแบบบูชาเขาดีๆบางทีคุณเดินไปแล้วบอกสวัสดีครับอย่างเงี้ยทุกวันอย่างเงี้ยใช่
จริงๆล่าสุดเราไปเราได้มีโอกาสไปโชว์ที่หาดใหญ่มาครับ
เออ
ครับผม
แล้วเราก็ได้แวะแบบแวะไหว้พระอะไรเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับ
อ่ามีไหม
จริงๆก็
อย่างพี่กันนะพี่
ผมก็มูทุกทุกเดือนเลยครับแต่มันยังยังมูหูอยู่เลยยังไม่ถูกสักทีครับ
อ่าก็คือเป็นสายตัวเลข
ก็ ครับนิดนึงครับก็หวังว่ารอบหน้านอกจากมูตัวเลขแล้วหวังว่าจะได้ร่วมงานกับมูเจ้าสัวอีกเหมือนเดิมครับ
แสดงว่ามูแล้วมันอุ่นใจใช่ไหมเหมือนมันตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งใช่ไหมคะ
เพื่อความสบายใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ ใช่ครับเรียกว่าสบายใจสบายใจครับ
อ่ะฝากหน่อยครับ ตัวใหม่ของเจ้าสัวฝากหน่อยฝากหน่อย
อ๋อได้ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเยี่ยมเยียนบูธได้เลยนะครับผมของอีเวนต์หมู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 นะครับหมูแท่งกรอบของเจ้าสัวนะครับบอกเลยว่าถูกอกถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยฝากทางเอ่อหมูหมูแท่งกรอบของเจ้าสัวด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนแบบว่า enjoy แล้วกันครับแล้วก็ไว้โอกาสหน้าคงจะได้เจอพวกเรา PROXIE อีกนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ซิงเกิลของวง
อ่า
ผมเชื่อว่าซิงเกิลของวงเนี่ย ไม่นานเกินรอแน่นอน
ต้องให้องลีลองพูดองลีองลีว่าไงประมาณช่วงไหนดี
เดือนหน้าครับ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
อะไรนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ผมก็พูดไปงั้นแหละอะไรเงี้ยแต่แต่ อ่ารอขอให้ติดตามแล้วกันครับมีมีแน่นอนครับ
มีแน่นอนมีมาครับมีมาครับ
แต่ตอนนี้ครับอยากจะให้ฝากติดตาม live session ของโซโล่แต่ละคนก่อนครับเพราะว่าเพิ่งประกาศไปแล้วก็เมื่อวานเพิ่งลงของวิกเตอร์ไปครับวันนี้ก็ปล่อยแล้วใช่ไหมก็ฝากติดตามของวิกเตอร์คนแรกด้วยครับ
ใช่
เขาบอกว่าจะเวลาเราเปลี่ยนชื่อ TikTok เนี่ยแสดงว่าจะต้องมีอะไรใหม่ๆออกมา
ครับ ชื่อ TikTok ผมไม่มีอะไรครับ
จะต้องมีอะไรใหม่ๆออกมาจะเป็นซิงเกิลจะเป็นคอนหรือว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
คือชื่อ TikTok อองลีที่จริงทุกคนอยากคาดหวังครับอองลีแค่เปลี่ยนเพราะว่ามันมันเปลี่ยนได้แล้วเฉยๆครับก่อนหน้านี้เปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะว่าโดนโดนเอ่อเขาเรียกว่า โดนระงับอยู่
ระงับระงับ
โดนระงับอยู่
เปลี่ยนเยอะเกินไง
เปลี่ยนเยอะเกิน อันนี้พอเปลี่ยนได้ก็เลยแบบเปลี่ยนเผื่อไว้ปีหน้าเลยครับสำหรับ
แต่ไม่ใช่ใช่ไหมว่าระงับเพราะว่ากลัว spoil
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
<laughs> อะไรผมผมต้องการตัวช่วยเหรอฮะ
แต่แฟนๆรอคอยคอนเสิร์ตครั้งที่สองของเรายังคาดหวังได้ใช่ไหม
พวกเราเองก็อยากมีเหมือนกัน
อยากมีครับอยากมีปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะพอเป็นไปได้
รอดูครับรอดูครับอยากให้มีครับถ้ามีจะดีมากๆครับ ต้องมีครับต้องมีครับคิดว่าต้องมี
แล้วปีนี้จะมีอะไรคะ
มีเพลงรวมไง
เพลงรวมเพลงรวมครับปีนี้มีเพลงรวมแน่นอนครับ แต่ว่าอย่างที่น้องลีบอกก็ระหว่างรอเพลงรวมกลับมานะครับ ไม่รู้ช่วงไหนก็เตรียมรอดู live session เวอร์ชันพิเศษของ PROXIE แต่ละคนก่อนรอก็ได้ครับ
แสดงว่าตอนนี้เริ่มเริ่มเป็นยังเริ่มแบบว่าวางแผนอะไรว่าจะออกเป็นแนวไหนอะไรยัง
โอ้จริง ๆ ก็ถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้วครับ
เออ
ผมพูดไปเรื่อยนะครับอย่าเชื่อมากครับจริงๆก็รอรอติดตามครับ ก็ตอนนี้ก็ก็อยากให้รอครับ <laughs> พูดได้แค่นี้ครับตอนนี้
เริ่มถ่าย เอ็ม วี สนุกไหมคะ
แต่วีเอ่อสนุกครับสนุกครับ
ใหม่เนี่ยสนุกไหมเอ่ย
สนุกครับ
เอ็ม วี เพลงใหม่
สนุกครับ
เอ็ม วี Live Session เอ็ม วี Live Session
อะไร session หรือเพลงรวมเพลงใหม่ครับ
หมายถึงอันไหนครับ
ยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะมันเป็นยังไงล่ะ
live live
live live session ใช่ไหมครับ
อ๋อเป็น live session ก่อน
เอาแล้วพูดถึง live session ก็ก็สนุกครับสนุกครับเอ่อก็ก็ต้องรอรอลุ้นครับว่าจะเป็นใครที่ผมร่วมงานด้วยครับ แต่ว่าสนุกกันแน่นอนครับ
แต่ว่าเมื่อกี้มีการบอกว่าถ่าย เอ็ม วี สองมากนะ เอ็ม วี เพลงใหม่ถ่ายแล้ว
อ๋อหมายถึง เอ็ม วี Live Session Victor ครับ ผมไปดูน้องมาสนุกมากครับ
ถามถามโชกุนดีกว่าเอาโชกุนน่าจะมีอะไรอยาก
เออจริงโชกุนแกเหมือนมีอะไรอยากบอกปะ
คือ ยังไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี เลยอ่ะ
อ๋อหมายถึง เอ็ม วี รวม
ใช่ครับ แต่เพลงรวมเนี่ยมีแน่นอน ตอนนี้ก็
ไม่ไม่ spoil แล้วกันแต่ว่าเพลงใหม่ อยากจะได้เป็นแบบไหนแบบว่าอาจจะแบบ เราอยากได้
อ๋อได้ครับ
แต่คุณก่อนก็ได้ อยากให้มันมีความเป็นซอมบี้
อีกแล้วเหรอเป็นผีเสื้อปะ
ไม่รอบนี้นะครับคุณไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้ด้านดนตรีมากแต่ว่าคุณอยากได้คอนเซ็ปต์ของของเพลงนี้ให้มันอยู่ในความแบบแฟนตาซี คุณชอบความแฟนตาซีอยู่แล้ว อ่าอะไร
เออ เราอยากให้ เอ่อเอ่อเป็น เป็นแบบว่าแนว ฮิปฮอปฮิปฮอป
อ่าฮิปฮอป
ฮิปฮอป ออกมาแรปครับผม แรปทุกคนเลยสามนาทีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเพลงเร็ว แล้วก็ ตืดๆหน่อย
อ่า ของผมเป็นแบบล็อกล็อกโยกโยกๆอะไรเงี้ยครับแบบฟังแล้วแบบอยากจะวักตามอะไรเงี้ยครับ ใช่ เดือดเดือดเดือดครับ
ผมของผมเป็นเพลงที่รู้สึกว่าฟังแล้วแบบอยากให้ทุกคนแบบ enjoy ครับกระโดดขี่คอเลย
พร้อมจะไปปะ
เพลงสนุกครับเพลงสนุกครับ
อ่าของ
เป็น อาร์ แอนด์ บี เหมือน Boyz ทู Men ครับ
อ่า
เปียโนตัวเดียวครับ
ผมเทรนแบบสองพันต้นๆกำลังมา ผมอยากได้ dubstep ครับ
อ่า
ว้าวว้าวว้าว
ได้อัลบั้มหนึ่งแล้ว
ได้อัลบั้มหนึ่งแล้ว
จริงครับ
ได้เลยครับ
อะไรครับฝากให้แฟนๆติดตามครับครับผมก็ทุกคนรอติดตามผลงานของวลา PROXIE ได้เลยนะครับผมก็ถ้าอยากจะรู้ว่า PROXIE จะมีตารางงานอะไรยังยังไงเมื่อไหร่ยังไงบ้างก็ฝากทุกโซเชียลของ PROXIE ด้วยนะครับผมเพียงเพียงคำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้วนะครับก็อย่างที่บอกครับคืนนี้ก็รอติดตาม live session นะครับเริ่มก่อนของน้องวิกเตอร์ได้เลยนะครับว่า Special Guest ของน้องเนี่ยจะเป็นใครก็รอฟังรอชมพร้อมกันคืนนี้นะครับที่ channel ของ PROXIE นะครับ
ครับ